Welcome all you fools to Rap Freestyle on My Beat. Your editor asked for me, the holiest Jesus Christ, to do his stupid intro. Why would you hire Jesus to do a damn rap show intro? Well, what? Are you nut? Most of the viewers can't even read English, and now the editor will have to make a subtitle for this crap. Also, float like to suck dick.
ตอนนี้นะฮะอยู่กับอีกชาวแก๊งหนึ่งนะครับ รับรองว่าเดือดแน่นอน ทุกท่านฮะสี่คนครับ ผมฟรีสไตล์ให้ผมหน่อยฮะ ใครเปิด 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 เปิดเลยไหมฮะ
Say hi
Say hi say hi say hi
สัตว์
Start right now.
Yeah.
Yeah
Hey.
Yeah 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 อ่ะมึงไม่ทำกันอย่างดังไอสัตว์ มึงดังระดับหนึ่งแต่กูอ่ะกูไม่รู้จักมึง มึงไม่ต้องมาเทียบในระดับดูจังหวะว่ามึงดูกูไม่ทันทำไมมึงด่ากูจังอะไอสัตว์แต่ทำไมมึงไม่ทำอ่ะไอเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน มึงถามดิว่าแรปไปและใครดังกูจะชูนิ้วกลางให้อะไรมันอ่ะมึงข้องใจคุยอะไรกันมึงก็เดินเข้ามาถ้ามึงคล่องอ่ะกูไม่ใช่พ่อมึงไอ้เหี้ยกูจะล่อมึงอ่ะกูไม่ใช่เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนเล่นกูจับมึงแดกมึงเครื่องเทศด้วยไอ้เหี้ยแล้วกูก็ฆ่ามึงทีละตัวไปช้าใจเย็นๆก่อนไม่เป็นไรหรอกสัตว์มึงใจเย็นๆแล้วก็ดูที่ไฟก่อน
อ่ะ อ่ะ
กูออกตัวอย่างรุนแรงไอสัตว์มึงอยากเด่นหรืออยากดังอ่ะควยมึงไม่เก่งอ่ะไอสัตว์ระวังหน้ามึงอาจพังนะไอ้เหี้ย
เอ้ ยโอเคต่อฮะต่อฮะต่อฮะ
ไอ้ yo motherfucker
เอ้า
อืม ไม่ต้องมารักเด้อ
เออแม่อีสานวะ
ควยเย็ดแม่ ไอสัตว์ฟังกูให้ชัดเนอ
เออ
แล้วก็จบอีกรอบอัพ motherfucker กูไม่อยากจะพูดมาก
เอ้ย
แบบมึงมันพูดพร่ำ
เอ้ย
อืม มึงกลับไปไล่ลำ แต่กูอะทำเพลงไอสัตว์
เออ
อยากฟังปะล่ะ อยากฟังก็เข้ามาฟังดิ เอ้ยเย็ดแม่
เออ
เข้ามาฟังดิ เข้ามาฟังอีกไงไอ้สัตว์
โอเคต่อฮะต่อฮะต่อฮะฮะต่อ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 ฮะใครก่อนใครก่อนใครก่อน Lazy Loxy ฮะอ่ะ
ผมจำได้ว่าเราเจอกันเมื่อวานนี้ ผมบอกแล้วอย่าให้ผมเมาเพราะผมจะสุดในทางนี้
เอ้ย
ผมบอกเลยผมวางชี้ มีแก๊งอยู่ตรงนั้นทำไมไม่เดินเข้ามาทางนี้
เอ้ย
มึงก็รู้อยู่ว่ากูเมามาก กูบอกเลยมาช่วยกูหน่อยไอ้เพื่อนยาก
อ่ะ เอ้ย
มึงควรจะรับทราบกูบอกว่าครับ มาเลย มากันซักภาพมาแชร์กันซักภาพตอนนี้กูโคตรจะเมา
ฮะ
กูใส่แว่นสีชมพูไอสัตว์ตอนนี้ตากูไม่โคตรจะเบา ตากูลอยขึ้นอวกาศ
อ่ะ
กูแรปสดตอนนี้ไม่ได้ถือกระดาษ กูแรปหมดแต่ไม่เป็นไรตอนนี้กูไม่ฉลาด กูแรปจดก็ช่างกูไอสัตว์กูเพลงกูแม่งโคตรจะ
เอา
ประหลาดเยอะ
อ่าโอเคโอเคเอาอีกมา
กูอยู่ที่ Big Mountain สาวๆมันเดินเข้ามาแต่กูแม่งเบาเล่นนะกูไม่เอาไม่เอาไม่เอาเส้นนี่เหี้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูและกูไม่ใช่เพื่อนเล่นกูเล่นมึงเหมือนเครื่องเล่นและจับมึงแดกเหมือนเครื่องเส้นและกูก็เอาไปถวายพระแล้วมึงก็หายหน้ามึงรู้ว่ากูเป็นหายนะกูให้มึงอุทานว่า
เอ้ย
what the fuck เลยเหี้ยถ้ามึงมองไม่ทันก็มองใหม่ไอ้สัตว์กูไม่ประลองไก่กูมีเสื้อยืดให้ลองใส่ถ้ามึงอยากลองก็ลองไปดิแต่ว่ามึงไม่ใช่เพื่อนกูอีกรอบหนึ่งใครชอบมึงกูฟักไอ้พ่อมึงอะแล้วมึงจะเอาหรือเปล่าแล้วพวกมึงเมาหรือเปล่าที่พวกมึงบอกว่ากูกระจอกนี่พวกมึงเดาหรือเปล่า
เอ อ